จะบอกให้นะเว้ยแล้วแกเป็นนายพรานแกมาทำตัวซาเวียเมาแล้วออกลูกเรือไปหาเรื่องเขามาทั่วแกอย่ามาเป็นนะเว้ยแล้วสรุปแกจะมายกมือว่าขอโทษมันไม่เอาลายพรางเขาอยู่แบบพี่น้องแกเข้าใจเปล่า
ปุ้มเจนเซ่นนี่ คิดถึง นี
ว่าไงเพื่อน่
อะไร
ทำไมอ่ะเป็นอะไร
หืมเอ้า
นี่เป็นอะไร
ไม่เห็นเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่โค้กซีโร่นะ
โคอะไรโคแข่งป่วย
เฮ้ย ปุ้มแกแบบไหนแบบไหนวะเนี่ย
โคอะไร
นี่โค้ก
โคอะไรแกโคอะไรเนี่ยแกแบบไหน
นี่ โค้กลายพรางที่ไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยแกจะเป็นลายพรางผมจะบอกให้นะเว้ยแล้วแกเป็นลายพรางแกมาทำตัวซาเวียเมาแล้วออกลูกเรือไปหาเรื่องเขามาทั่วแกอย่ามาเป็นนะเว้ยแล้วสรุปแกจะมายกมือว่าขอโทษมันไม่เอาลายพรางเขาอยู่แบบพี่น้องแกเข้าใจเปล่าฮะอยู่แบบด้วยใจยังไงก็อยู่ได้นานไม่ใช่อยู่แบบผลประโยชน์แล้วไปคนละทางไม่ได้เข้าใจป่ะถ้าแกอยู่ในแก๊งลายพรางอ่ะลายพรางไม่ได้ช่วยอะไรได้ก็ถ้าแกทำตัวไม่ดีอ่ะผมจะบอกให้ไปป่ะ
ไม่เอาแล้ว โค้กซีโร่ดีกว่า โอ้โห
เป็นตัวของตัวเองก็ดีที่สุดแล้วเพื่อนไม่ต้องเป็นจะต้องเข้าแก๊งใครเข้าใจป่ะจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำจะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัวเข้าใจป่ะ
โอ้ พอ แค่จะโทรมาถามว่าสบายดีไหม
สบายดีอย่าพูดถึงเรื่องแก๊งลายพรางเข้าใจป่ะ
ไม่ใช่ ไม่หมายความว่าอย่างนั้น พูดสบายดีไหม
สบายดีเพื่อนสบายดีกำลังขึ้นกำลังโมโห แก๊งลายพรางอ่ะเขาอยู่ด้วยใจยังไงมันก็อยู่ได้นานแต่ถ้าอยู่ด้วยผลประโยชน์มันก็ต้องไปคนละทาง เข้าใจไหมจำเอาไว้
ครับขอโทษ สบายดีนะ
แก่กันป่านนี้ยังอยากมีแก๊งมีเกิงอีก
เอ้ยโค้กซีโร่ โค้กซีโร่ดีแล้ว
และที่หลังก็อย่าโพกผ้า
ครับ
ผ้าแล้วมันโหย ลากหืมผมยังใจหายเลยแกมาโพกผ้าเนี่ย
ขอบคุณครับ ไม่ทำอีกแล้วครับ
โอเครู้เรื่อง
ครับ
ได้ ไป
ครับ กูผิดอะไร กูคอนเทนต์เฉยๆ ปุ้ม